สัตว์ ไฟไข่แม่งล่องหนไว้สัตว์ นี่ไงต่อย ต่อยไม่ได้โกงนะเนี่ยโอ้โห
ชั่วโมงนะจ๊ะตาตาเน็ต มองมองมอง
แอดมองโคตรขี้โกงอะดูดิ
ไม่โกงหรอกเนี่ย ต่อยต่อยด้วยนี่โอ้ โดนลูกหลงไอ้เหี้ย โดนลูกหลงร่วงเลยสัตว์
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ยืนทำไรยืนทำไรนี่ไง หัวไอ้สัตว์
โอ้
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เอา เอา เอา
จะตายแล้ว นี่ไงหัว หัว หัว
เน็ต
ไอ้เหี้ยไม้ต่อยพื้นแตกไอ้สัตว์
เดี๋ยว
เดี๋ยวซ่อมซ่อมพื้นซ่อมพื้น
เดี๋ยว มึงทำแบบเป็นรู มึงทำแบบ
เออซ่อมพื้นก่อน
ทีละแดดไม่เนียนทีละแดด
ต่อยต่อย
เน็ตแม่งแหลก
ต่อยไอ้สัตว์เพื่อนกูกูก็ไม่เว้นกูต่อยหมดจังหวะเนี้ยต่อยอู้อู้แม่งสวนไอ้สัตว์แม่งสวนโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย
ชุดมึงแม่งถึก กูมีข้ออ้างไว้ไอ้เหี้ย
อุ้ยแหง
ทำอะไรวะเพื่อน
ไปสัตว์ไลท์ฮาเวด